Mimic เกมที่ว่าเราเนี่ยต้องมานอนหลับฝันดีกับน้องตัวตลกตัวอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นความน่ากลัวบางอย่าง อาจจะมาตุ๋ยตูดผมหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ จะเป็นยังไงเนี่ย ไปชมกัน
ขอนำเสนอ 4GamingGG กดติดตามให้ถึง 2,000 ซับ
โอเคครับ แล้วพวกเราเนี่ยก็ได้เข้าเกม mimic เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เห็นด้านนอกไหมผมก็ไม่รู้คืออะไร และนี่คือตุ๊กตายาง เอ้ยไม่ใช่ ตุ๊กตาชื่อคามิเนต้า ใช่เหรอ โอเค แล้วนี่คือเตียง แล้วนี่คือกรอบรูปสุด Amazing นะ มันมีอะไรบางอย่างที่แย่มาก เกี่ยวกับลูกชายฉันนะ เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาดูเปลี่ยนไป แล้วก็เขากลับมา แล้วก็มันมีอะไรเปลี่ยนไป ไม่มีหมอที่ไหนสามารถวิจัยได้ว่าน้องชายของฉันมันเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่รู้นะ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายฉันนะใครก็ได้ช่วยน้องชายฉันด้วยฉันก็ เอาล่ะคือน้องชายของเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะดี นี่ My House แล้วก็โอ้โหแล้วนี่คืออะไรจดหมาย มีข่าวเด็กหายไปที่แบบเขาเรียกไงเมืองเก่าๆเมืองเล็กๆอ่ะมีเด็กที่หายไปหลายคนมาก โดยไอ้หน้ากากสีแดงใครไอ้หน้ากากสีแดงแน่จริงเข้ามาดิไอ้หน้ากากเลดแดง โอ้โห ใครคิดจะกลัวกันแน่ แกหรือเปล่าที่กลัวฉันอ่ะ กลัวฉันใส่หน้ากากสีน้ำเงินใช่ไหมไปตบแกอ่ะฮะ แล้วใครไม่ล้างจานเนี่ยล้างได้ปะ It's broken มันพัง โอเค มันพัง มันพังยอมมาซ่อมนะอย่าให้รู้นะใครทำพังลูกน้องชายฉันเหรอใครสั่งใครสอนเนี่ยฮะโรงงานผลิตตุ๊กตาที่ไหนอะฮะโรงงานผลิตตุ๊กตาที่ไหนใครเขาจะเล่นนะฮะรีโวน้องชายฉันชอบมาก คือน้องชายชอบตุ๊กตาอะไรแบบนี้จริงๆอ่ะโอ้กี่โมงอะ ตี 3:01 สวัสดีครับ น้องชายโอ้โหไม่ใช่หลานนี่หว่าซูนหลาน ขอโทษที่ผมแปลผิดนะท่านผู้ชม แม่มันลูกชายลูกชายซูนลูกชายไม่ใช่หลาน เอ้ย ไม่ใช่น้องชายเราคือแม่นะโอเคฉันต้องการ water ฉันต้องการ water รู้แล้วเปิดทีวีเล่นเกมเหรอฮะแอบเล่นเกมมั้ยเนี่ยแอบเล่นเกมจนป่วยเหรอฮะ ชื่ออะไรไม่รู้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบบี้แกเล่นเกมจนป่วยใช่ไหม แกแกล้งแม่ใช่ไหม ตอนที่แม่นอนหลับอะลูกอะอาจจะเล่นเกม บางอย่าง ก็ได้นะ ลูกจำเอาไว้นะออกไปเล่นด้านนอกบ้าง อย่ามัวแต่หมกมุ่นในบ้านเอาล่ะนั่นคือศิลปะที่สวยงามที่สุดในโลกเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคนไหนที่อยากเอารูปภาพเนี้ยไปประกวดก็เอาไปได้เลยผมไม่คิดเงินฮะ คืออะไร ใครจ้องมองเราใครจ้องมองลูกชายเราเดี๋ยวจะลูกชายไม่ต้องกินน้ำละเดี๋ยวแม่ไปช่วยเองโจรนะฮะคิดจะมาขโมยลูกแม่เหรอขโมยก็ขโมยไปเถอะเอาล่ะเอาน้ำมา น้ำในห้องน้ำก็ได้ป่ะลูกชาย อ่าฮะ I can use it เอาล่ะได้เวลาฮีโร่แล้วท่านผู้ชมลืมไปมัน broken เอาล่ะน้องชายไอ้ลูกชายกินน้ำในตรงนี้ไปก่อนนะอร่อยเหมือนกันมันคือรสชาติที่หนักจากบ่อประปาไม่กินได้เหมือนกันนะรู้ป่ะน้องชาย ผมดูไม่ผิดใช่ไหมนั่นคือสามสาว Powerpuff Girl น้ำสุดอร่อยมาแล้วลูกชาย ปึ๊บเฮ้ยอะไรโดโดอ่ะแม่ ฉันคิดว่า ช่วยปิด อะไรอ่ะคือ จะให้เราเช็คอะไร อ๋อ เดี๋ยวนะ ลูกชายแอบเล่นเกมจริงๆด้วยใช่ไหมแฮ่บอกให้ไปปิดแปลว่าตอนที่แม่เข้ามาลูกแอบเล่นใช่ไหมแล้วมันเอ้ยลูก แม่รู้ละเดี๋ยวแม่หาอะไรมาทุบนะ โอ้ อ๋อที่เขาให้เช็คคือไอ้ตู้นี่ ไปเช็คอะไรตรงนู่นโอ้ยผมก็แปลผิดเนาะ เช็คอะไรอะลูกเสร็จแล้วลูกมีอะไรเปล่าฉันไม่ต้องการอยู่คนเดียวคือลูกมันไม่มีอะไรในนี้หรอกเชื่อหมอดิเชื่อหมอลูกมันไม่มีอะไรปลอดภัยแล้วลูกกินน้ำแล้วก็สลบไปได้เลยเดี๋ยวแม่จะปกป้องลูกเอง เดี๋ยวแม่จะยืนมองท้องฟ้าไม่เป็น ลูกเขาบอกไม่ต้องการอยู่คนเดียวงั้นแปลว่าต้องเอาของเล่นมาให้ลูก เขาบอกว่าเป็นของเล่นที่ลูก ฮัลโหล ใครอะ ใครบอกให้ตอบ จะตอบดีๆตอบด้วยน้ำตา เฮ้ยคือเอาเป็นว่านะผมสวัสดีครับ คือพี่จะเอามาตุ๊กตาหน้าตาสุดพิลึกนี่จริงๆอะ ถ้าคุณพี่จะเอาอะหยุดเคาะประตูก่อนโอเค ถ้าไม่หยุดผมให้ลูกชายนะ ใครก็ไม่รู้ที่อยู่ด้านนอกอะแอบชอบแม่หรือเปล่า โอ๊ยตาย เปิดไม่ได้ด้วย แล้วคือ ยืนจ้องแบบนี้เดี๋ยวนะมีทุกตรงเลยว่าหรือไม่แค่ตรงนี้ ห้องครัวมีเลมอนมากินแทนได้ไหม โอ้ ออกไปยังไอ้ผู้ชายพวกนี้มัน เดี๋ยวผมไปเล่าเรื่องราวให้ลูกชายดีกว่า แม่เสียดาย เนี่ยลูกมี ลูกแอบเล่นเกมใช่ไหมเมื่อกี้ ลูกเอาไปฉันรู้สึกแบบมันเหมือนมีคนกำลังจ้องอยู่อ่ะเขากำลังมองแม่น่ะ ใครอ่ะลูกใครมองแม่อยู่ เขาเป็นเงา อยู่ด้านหลัง แม่ เขา ทัศเรา เรเวนโก is very lonely เขาเหงามากแม่ ช่วยไปเอาไอ้ตุ๊กตาไอ้คอมมันเนียได้ไหมอะคอมมันเนียที่อยู่ในห้องเราปะได้เลยลูกเดี๋ยวแม่ไปหยิบมาให้นะแต่ว่าพอแม่หยิบแล้วน่าจะมีคุณผู้ชายจ้องหลายคนเชีย เชื่อหมอ ไม่ใช่แค่จ้องมันเดินผ่านไปหาลูกลูก ลูกรู้ไหมมันก็มีคนกำลังจ้องลูกอยู่อะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เอาเป็นว่านะ ใครจะมาทำลูกฉันก็ทำไม่ได้หรอก โอเคไปเอาคอมมาเนียกันเถอะนี่ได้อีกคอมมานี เอ้ยคุณผู้ชาย คือจะหยิบตุ๊กตาไม่ได้เลยไงถ้าหยิบตุ๊กตามันห่วงขนาดนี้ไอ้ตุ๊กตาสุดพิลึกเนี่ยฮะ โอ้ยใหญ่รู้นะไอ้พวกนี้เป็นไข้อะถ้าเป็นไข้จะมาตบทันทีเลย แม่ลูกเข้ามาเหนียได้แล้ว มาเตอร์ฮัลโหลพี่มันอยู่นี่ มันอยู่ที่นี่เขามันอยู่ในบ้านเรา มันอยู่ที่หน้าต่างอะแม่มันเปิดเข้ามาแล้วเลอะเทอะใครเปิดเข้ามา แต่เสียงมัน ลูก ลูกไม่คิดจะ หนีหน่อยเหรอแล้วลูกได้ไงมันเปิดแล้วใครเปิดเนี่ยลูก เราต้องไปปิดเหรอ หน้าต่างทุกหน้าต่างเลยเหรอ ว้าตกใจเสียงปิดเนี่ยมันตกใจเสียงพี่ มันเปิดทุกบานเลยนี่ว่ะ ไม่ บานที่มันเลื่อนได้มันจะเปิดทุกอันเลย ว้ายตายเสียงใคร เมื่อกี้ผมสูงขึ้นด้วยป่ะเมื่อกี้ แล้วคือผมปิดแล้วมันก็มีเสียงกรี๊ดกรี๊ดใครวะ เอาเลมอนไหมเพื่อนเสียงนี้น่าจะกินมะนาวสักนิดนึง เอาเป็นว่า กลับไปหานอนกับลูกดีกว่าเพราะน้องเขาบอกว่า เหงา ท่านผู้ชมครับเห็นอะไรแดงๆกระพริบได้ไหมครับ รวบรวมความกล้าเข้าไปคุยอย่าง friendly ลูกชาย ลูกชายจ๋า ไอ้ตุ๊กตาสองนั้นมีอะไรเหรอลูก ลูก ลูกลุกขึ้นได้แล้วเหรอลูก แม่ มันสายเกินไปแล้วแม่ มันเห็นเราแล้ว มันจะเข้าสิง มันอยู่นี่ ใครเนี่ย อะไรหน้ากากแดงๆไอ้เรดแมนโอ้โห โคตรน่ากลัวและนี่ก็คือทั้งหมดของ Mimic นั่นเองท่านผู้ชมคนไหนนะที่สนใจอยากเล่นเกมนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามใครยังไม่กดติดตามเนี่ยกรุณากดเลยนะผมไม่งั้นผมจะเอา Red Marker เนี่ยไปตุ๋ยตูดคุณ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่อยากมาลองเล่นเนี่ยหรืออยากมาลองดูว่า Red Marker คือใครและเกมนี้มันน่ากลัวขนาดไหนจาก jump scare ที่ผมให้ไปท่านผู้ชมลองคิดนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยได้อยู่บ้านกับลูกของตัวเองและท่านผู้ชมเนี่ย ได้ไปหยิบน้ำจากในห้องน้ำให้ลูกแล้วลูกของคุณบอกว่ามันมีคนกำลังจ้องอยู่ได้เอาตุ๊กตาไปให้เขาและทำให้ ลูกของคุณได้เกิดสิ่งประหลาดประหลาด ถ้าท่านผู้ชมเจองั้นจริงๆแล้วก็ตัวใครตัวมันนะคามุย
เฮ้ย ดูจบแล้วอ่ะ กดไลค์ให้ด้วย ติดตามก็ยิ่งดี ไว้เจอ